ทุกคนก็รู้ว่ามึงมีมันฮอนรับมาด้วยกันมีผู้รับเดอะสควอดทำกันมานานแล้วพวกกูเนี่ยว่าดอบได้บอลเดอะรับไปให้สุดไม่มีจอนเต็มที่ทุกอย่างไม่มีหยุดใครก็รู้ว่าพวกกูแม่งก็สุดกันตลอดที่สำหรับคนแข็งแกร่งเท่านั้นอุณหภูมิจะทะลุไฟประตูแผดเผาไอ้กระจอก
กูได้ไงถ้าแค่เดินมึงยังหอบไปกระจอกบอกเจ๋งพวกกูเห็นกันมาก่อนมึงเดินกันเป็นแถวแต่กูฉีกกูจะกรอบไม่ต้องพูดไม่ต้องถามเพราะว่าหน้ามึงคือตอบหมดแล้วไอ้สัตว์เพราะคนเขารู้กันถ้าเป็นมิตรนี่พวกกูฟิตจะจัดไปมัดไปรวมกันมาทั้งทิศสุดท้ายก็มิดไอ้สัตว์
Yeah พวกกูใช่ไม่มีคำกับกอบกูสู้ตายเหมือนกับหมาจนตอกดีไว้ไม่มีทางให้กูเลื่อนแล้วแต่มึงว่าจะเชื่อหรือจะหาคำตอบอยู่สูงจนไม่มีใครได้ยินอยู่ฝูงก็ไม่มีทางได้บินเป้าหมายใหญ่มันแค่ไม่ว่าเท้ารักเลือกกูจะเอามือรักดินแค่หิวก็หายกูยอมเป็นอย่างเสือ
คอมหนูตาย
อิ่มอย่างหมาไม่นะนั่นไม่ใช่ไม้ดีเดี๋ยวมึงต้องคาตีนพวกขี้ช้าเธอทำทรงทำให้พ้นลำบากความจนมันทำให้ทนลำบากทำงงเนี่ยมึงต้องโดนสักทีแล้วกูขอโทษทีที่มึงต้องก้มลงกราบให้หิวก็หายแกได้ใช้ชนะกูไม่ยอมลดละกูไม่ยอมลดคมอยากชนพวกกูพร้อมปะทะกูไม่ใช่ยอดรักแต่กูเป็นยอดคนขี้แพ้น่ะมันชอบจมปากขี้แสมันคงไม่พ้นคมดาบไม่เข้าไม่ได้กูไม่มีทางจมปากแล้วก็โดดถีบหน้ามึงเหมือนโคตรองค์บาก
สวัสดีครับ เมื่อกี้มันหลุดไปครับ หนูไปล้างหน้าแป๊บนึงได้ไหม ไปล้างหน้าแป๊บนึงได้ไหม เดี๋ยวมา แป๊บเดียว
สองมีป่ะมีโค้ดขายป่ะ
ขอล้างหน้า
มีรถขายไหมโค้ด
ไม่มอไซค์ยืมแป๊บหนึ่งได้ไหม
เครื่องเอาไม่มีมันจะเครื่องมาจากไหน เครื่องไหน ให้เราให้ใคร ใช่ก็มึงก็ถามชาซี่มึงถามชาซี่เพราะว่าพี่ไม่รู้เพราะว่าอันนั้น
สวัสดีครับ หนูไอ้เนี่ย เมื่อกี้มันค้าง หนูก็เลยต้องขึ้น stream ใหม่อ่ะ
คนนี้บอกอยู่เนี่ยคนที่แรก
มันค้างอ่ะ
ไปเนี่ยเจ๊ไปเร็ว
ไปไหนไป
อาเชเลยวะ ไอชาปะ
ไปเดียวผ่าน เอาผ่านเลย
ไอ้เด้งคิดผิดเป็นบากวาตอนไอ้เกม3ที่เรียอนตีตายทางกันนะ เพราะพี่บิวโปโปพี่ยังไม่เห็นไอ้เรียอนออกมาเลยแบบมันยังวิ่งไม่ถึงเลย
หนูกลับมาแล้ว ศิลา
ไอ้ลูกไหนเหรอพี่ไอ้ดอก
ไหนอะพี่
ระดับลูกสี่เราเล่นไม่ได้
สวัสดีครับหนูเพิ่งลงขึ้นมาใหม่เดี๋ยวหนูขอไปล้างหน้าแป๊บนึงนะ
มี
ว่า
มีโคเวอร์เป็นตัวละครในเกมเหรอ OC อ่ะดูเลื่อนเข้าไปเจอเมื่อกี้
ไม่เอาไปล้างหน้าแป๊บติก
เอ้า
จะไปล้างหน้าแล้ว
ไม่ต้องล้างหรอกแบบนี้แหละค่อยล้างก่อนนอน
ไม่เอาอ่ะตลกอ่ะ
ไม่ตลกหรอก
โดนแกล้งอ่ะ
หนูว่าเฟี้ยวนะ
ไม่เอาอ่ะ
มันเหมือนตัวละครใน IC เลยมี
ก็แย่ละ เฮ้ยหนูไปล้างหน้าแป๊บนึงนะ
หน้าขาวเลยก็ปากแดงอ่ะ
หน้าแก่หมดเลยถอดรองเท้าได้ไหมอ่ะ
อะไรนะพี่หรอ
ถอดรองเท้ากันได้ไหมหน้าแก่หมดเลย
หายไหม
ของเด้งหายแล้ว ของนายไม่หาย
DW motherfucker
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวหนูขอไปล้างหน้าแป๊บนึงนะ
โอ้ยยอ
แข็งจัด
โอ้ย
มีซ้อมไหมวันนี้
ไม่รู้
ไม่มีเว้ย
พักเลยพักเลยไม่มี มีแข่งอีกเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอามันจะลวนเราไม่ใช่หรอก
เมีย
มารับพี่ที่แลนด์ด้วยดิน้อง ไป
เมื่อกี้พี่เฉินเข้ามาแล้วปะ พี่เฉินอยู่กับใครอ่ะจะขายไอรอนให้พี่เฉินวะ
อยู่เบลบนพี่มาเลย
เบลบนเหรอ
เบลบนจ้ะ
โอเค นี่มาเบลล่าง เอาเป็นเงินแดงได้ปะคำนวณมาแล้วอ่ะ
พี่มัดมายังอ่ะพี่
ไปลองไป
โอ้หน้าหนู หนูกลับมาแล้ว ไปล้างหน้ามา กลับมาแล้ว แต่งเป็นโจ๊กเกอร์ดิ
มาครับมาแล้วครับ
เลเวลบนพี่
หนูเปิดเสียงก่อนลืมเปิดเสียงเลยอ๋อเปิดแล้วนี่หว่า เปิดยัง อ๋อหนูลืมเปิด
พี่เปิดมาเปล่าวะ
เฮ้ย หนูไม่ทันเข้า airdrop ฮัลโหล พี่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล เราได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
เออว่าไงลืมเปิดไมค์
เราไม่ไป airdrop เหรอ
ไอ้ดาว3 ทุ่มมันไปแล้ว
อ๋อโอเค ไปหาเล่นอะไรดีวะ พี่ไปหาทำอะไรหน่อย
นี่ไงบ้านจะมาเลยนี่ไง อีก8 นาที เอา
โอเค
ทำจักนี่
ได้ยินเหรอ ได้ยินเหรอ สวัสดีครับ
เราบ้านกัน
อยากตีฮอน หนูก็อยากตีฮอนเหมือนกัน หนูเพิ่งขึ้น stream ใหม่เมื่อกี้ อยู่ดีๆคอมหนูมันก็ค้างไปเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ไปล้างหน้ามาเพราะว่าโดนทาแป้ง หน้าขาวหมดเลย สว่างเกิน ทำไงดีมันสว่างเกินดิ ประมาณ นี้ โอเคไหม โอเคแล้วเนาะ สว่างไปไหม ลงหน่อย โอเค alright โอเค คือฉันต้องดีครับแกอีกรอบ <laughs> ไม่ต้องหรอก ทำไมล่ะ ไม่ต้องแล้ว โอเคไหม ไม่ต้องหวัดดีครับแกอีกรอบแล้ว โอเคไหม ปะไปหาอะไรทำแหละ จะได้ไม่เหงา อยู่ไหนอะเหงา
เบลบนเลยลูกมาเบลบน
เบลบนไปทำอะไร
เบลบนชั้นสอง
ทำอะไรกันอะ
ดูลุงตีเนี่ยไงมาเช
โอเค ลุงเฉินตีเหรอ น่าจะลุงเฉิน เลเบลบนชั้นสอง สวัสดีครับ หนู กำลังรีบไปเลเบลบน อยากตีมั่งอ่ะ แต่ดวง ตีไม่มีแล้วอ่ะ ตีบวกปืน เลเบลบนชั้นสอง
ด้วย ก่อน
หน้าหนูมันต้องสนมากแน่ๆเลย
อร่อยแน่นอน
มาเงี้ยว ไหนง่ะไหนง่ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ดีครับ
ดีฮะ
กิฟเรื่อยๆเลยก็ได้นะ ไอ้บอมไอ้ระเบิดอะ
ช่วงนี้เหงาจังเลยอ่ะ ไม่ได้ดูนานพี่อยู่ทำศัลยกรรม
เออตีไปตีมาแบบมันมีเขียวๆขึ้นโอ้ยกูตีติดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับระเบิดเข้านะครับ
ไม่ได้ทำนะ มันไม่ได้ทำอะไรนะ อัน ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะเดิมๆหมดแล้ว อันทำก่อนหน้านั้นทำจมูก
กิฟไปหมดละ
กิฟเลยกิฟเลย
แต่งหน้าหน่อยดีกว่าเพิ่งไป
ดีครับ
ดีครับเพิ่งไปล้างหน้ามาวันนี้หนูก็จะมาแต่งหน้านะครับ โอเค โอเคสวัสดีครับ เมื่อกี้มันหลุดไปอ่ะ
เสียงเงียบเนาะเหงาอ่ะแต่ได้ยินเสียงอ่ะ
มันทำแบบว่าไม่มีเสียงแล้ว
วันนี้สวยครับ อันนา
จริงเหรอ
ตีด้วยดีกว่าวะ
วันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้านะ จริงเหรอหนูเพิ่งปัดคิ้วไปเอง
ชาบัตร10%ไปตีปืน2คุ้มป่าวะ
ไม่คุ้ม
กิฟเหรอใครมีระเบิดอีกเปล่า กิฟได้นะกิฟ
เออ
จริงไหม
น่าจะหมดละ
มีพี่มี
ปริงครับ
อืม
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอก อยู่ Made in Thailand นะสิพี่ Made in Thailand น่ะ
มึงรอก่อนกูเพิ่งขึ้นมา
กูจะแตก อู้เกือบแตก เปล่าค่ะ พี่ครับพี่ โอเคครับ โอเคครับพี่ โอเคครับ โอเคครับพี่ชายผม ครับผม สวยแล้วไม่ผมหนูมัน
แข่งวันไหนครับ
แข่งไปแล้วชนะแล้ว 3-0 แล้วก็เดี๋ยวมีแข่งวันพรุ่งนี้อีกวัน โอเค ปีนี้20ปีนี้
ติดดิวะ
หนูปิดเสียงอะไรไว้หรือเปล่า
เย่
เย่ หนูปิดเสียงอะไรไว้
กูว่าแปลกๆว่ะ
หนูปิดเสียงไว้เหรอ
0.5 ก็แบบนี้แหละพี่
มันไหลเกินนะ
พี่ อ๋อมีใครได้ยินไหม
ขอระเบิดหน่อย
โอ้พี่บ้านล็อกเก็ตมีคนพี่ชาพี่มี่
เอาอุตส่าห์มาชมเอา ขอโทษ
ไอโดอยู่ไหนโด
โหลบ้านเขื่อน
ขอโทษได้ไหม
มีใครตั้งตีที่บ้านเขื่อนไหม
ดีกัน
มีที่ไหนขาดไหม
ต้องตั้งตีว่ะ
ไม่มีฉันไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไหนอ่ะต้น
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวหนูต้องไปซ้อม
แต่จะดีใจ
ซื้อบัตรมาเลยแล้วเพื่อน
มีแล้วเพื่อน
เดี๋ยวหนูต้องไปซ้อมแล้วเนี่ย
โทษครับ
จาริโม
ความเป็นไปได้ไม่มีเลยวะ
เชื่อ
เชื่อ
ที่บ้านไหน
เชื่อ
พี่นมไอ้หนุ่มว่าง
ไอ้หนุ่มก็ไอ้หนุ่มไปรอเลยก็ได้นะพี่ไม่น่าทันพี่อยู่ไปบน
ไม่มีแบบไฟหรอก
มีชิว
ไม่มีซ้อมใช่ไหม
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม
อยากชิมเราอะบ้านล็อกเก็ตอะ
ระเบิดบามีที่ใครอีกปะขอระเบิดหน่อย พี่ไปกี้ไม่ใครไปแล้วอะ
แข่งไงเดี๋ยวมันจะรวน
เช็คตัวหน่อยเช็คตัวหน่อยเช็คตัวหน่อยผมจะไม่กี้อีกเช็คตัวหน่อย
มีใครยังไม่กินไหม
เช็คตัวหน่อยมีปะ
ผมหมดแล้วพี่กิฟไปหมดแล้ว
เชี่ยไม่ระเบิดหมดไวจังวะ
ซ้อมวัดดูต่อ
เป๊ะเลยใช่ไหมพี่หนุ่มกันเป๊ะเลยเหรอ
ใช่ใช่ลงล็อกจัด
มีบ้านว่างปะ
นี่ไงว่างหลาย
เชื่อ
มาบ้านเขื่อนดิ
จะรั่วกับสิริ
แต่รั่วจริงนะ
มีบ้านไหนขาดไหมอะ
เนี่ยตั้งตีใหม่เดี๋ยว
บ้านเขื่อนเนาะบ้านเขื่อนเนาะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
พี่รอ
มีใครตั้งตีผมไหม
พี่รอต้นมาเทรดรถก่อนเดี๋ยวพี่ไปถ้าทัน
มีกับผมไหมผมมีคนนึง
เพไปด้วยได้ไหมเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เบลล่างเพื่อน
อยู่ล่าง
ฮัลโหลพี่ชาทางกูต้องไปบ้านเขื่อนนะ
เจอไหนอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปรับใกล้ถึงแล้ว
พี่ชาถึงไหนแล้ว
เอ้ยเบลบนเพื่อนเบลบนไม่ใช่เบลล่าง
เอ้ยขับมาได้ไหมนะ
เออ
อ่านไหมนี่
ไม่รู้อ่ะเพื่อนไปก่อนเลย
ฮัลโหลบ้านเขื่อนหนมมายังน้อง
บ้านไหนว่างบ้างบ้านเขื่อนว่างไหม
บ้านเขื่อนว่างน้องบ้านสาม
บ้านเราอ่ะ
มีบ้านเรามีชากับพี่มีไปแล้วครบตีแล้ว มาเขื่อนเลยมาเขื่อนเลย
เพไปบ้านไหนเพื่อน
บ้านเขื่อนบ้านเขื่อน
เขื่อนเลยมาเขื่อนเลย
อยู่ขอบวงเนียนได้อยู่
ทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน ขอบคุณค่ะ
มีผมมีเพมีนา มีผมมีเพมีนาแล้วก็หนม
แต่หนูไม่แน่ใจว่าจะทันไหม1 นาทีหนูอยู่ตู้หมูอ่ะตอนเนี้ย
บ้านไหนขาดวะ
บ้านขาดทันเลย
ขาดเปล่า เอาไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ได้ไม่ไป
ขาดเปล่าเขื่อนครบห้าเปล่า
แป๊บนึงนะ
อุ้ยพี่พลอยขอบคุณนะคะ
นะมีเพขาดหนึ่ง
กีฬาไงกีฬาไป
มายังมางั้นครบแล้วครบแล้วครบแล้วครบ
มันมีสี่ไม่ใช่หรอบ้านเขื่อนหรือว่าครบห้าแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
พี่มาครบห้าแล้ว
พี่ศิลายืนอยู่ในวงกับผมเนี่ย
พี่อยู่ข้างบน
ครบแล้วใช่ไหมพี่
จับคู่เลย
หนูไม่ต้องไปแล้วใช่ไหม
เองต้องมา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 
หนูอยู่ตรงแยกแลนชมพูอ่ะ
ไปเรหาเล่นเดสฟอร์ก่อน
ไปดี
ช้านะช้า
โอ้ยมันจะเหล็ก ไม่ทันว่ะ
ซื้อน้ำมัน
โอ้ไม่ทันนิดเดียวเอง
นิดเดียว
คู่เล่นข้างบนนะ
พี่เล่นเองนะน้องดูพี่เล่นนะน้อง
ถ้าเราได้คู่แล้วมาข้างบนเลย
พอค่ะเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยว
พี่ชนพ็อปทิ้งไว้
รู้เรื่องเลย
ปักมีดหมดเลย
หนูก็อยากเล่นฮอนอ่ะตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวหนูมีซ้อมมาดิ ดูแป๊บ
เจอโยโร่
มาข้างบนมาข้างบนบอกเขามาข้างบน
ไม่มีคู่พี่
ไม่ได้
โลโลล็อกเก็ตล็อกเก็ตตี้เอ้ยทีมโว้โว้ข้างล่าง
พี่
ไอหัวเขียวอ่ะ
เอามาข้างบนเนาะ
Hi my friend you're late
ข้างล่าง
bro.
ไหนนี่ข้างบนใช่ปะ
Why you late?
ฟ้าอะ นี่หลุดเหรอ
My friend why you late?
เราเล่นกับสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
Why?
อ๋อสีฟ้าเหรอ
ใช่
โอ้ stream ค้างเหรอ เฮ้ย stream หนูค้างเหรอตะกี้ดูเหมือนอ๋อโอเคสวยแล้วไง มันเป็นอีกแล้ว
search ว่าไอ้เหี้ย
stream หนูเป็นงี้อีกแล้วอ่ะทุกคน
เจอของแข็งด้วยนะนี่
โอ้เซ็งว่ะ
ใช่ไหม ไอช้าเรียกมาช้า
stream ชอบค้าง โอ้ยพัง
เหมือนคนเก็บเงินกู้เลยไอเด้ง
เหมือนอยู่นะพี่อยู่อะ
Stream ค้าง ใช่ ไม่รู้ว่าคอมใหม่มันค้างบ่อยมากเลยอ่ะ ค้างไปแล้ว น่าเสียดาย
ปืนแตกหมดเลยว่ะปืนบอกสอง
ตีใหม่เนาะ
ไม่เอ้ยไม่น่าลดลงมาเลยว่า9 ที
งอมอ่ะ ค้างตลอดเลย ไหนอะแล้วคนอื่นไปไหนหมดอะ ขี้เกียจซ่อมแล้วเด้ มันค้างอะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อะหนูเซ็งอะ
เจชิวครึ่ง
อุ้ยกี้
พี่ ต้องเล่นกับวิชั่นต่อแล้วครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ใช่ครับโอเคโอเค
ของเนี่ยแชมป์
วิชั่นต่อวิชั่นต่อโลโล
เพโหดนะ
ไอ้กูทำได้ไงอะพี่ กูทำได้ไงอะ ยังดูนะยังดู
สามารถเอามอไซค์ทำงานดำได้ป่าวะ
ใช่ช่องแดงไม่ค้างแต่ TikTok ค้างไปแล้วไม่รู้
ร้านกงเป้งเนี่ยแหละ
ได้ห้าม
เนี่ยนี่ไง ไม้รุ่นเบ้ง
บ้านงานบาร์ว่ามันไม่ได้ของอะ
สี่
ทีบรอทีบเลยเองจะมายืนที่จอบ
ผมเป็นแค่นักร้องที่อยากจะให้พาว
พี่เฉียบเขาตีติดเวียงนะพี่มีใครรู้ข่าวไหม
ไม่นักร้องที่อยากจะให้
60เท่าไหร่วะ64 ทีไม่ใช่ที่ตี64 ที
ไอเพมันเป็นไร
แล้วก่อนอีก39เท่าไหร่วะ หน้ากับสี่เออนะ เฮียเลข
น่าจะใช่อ่ะน่าต้องลงก่อน
ไม่วันนั้นพี่ตีไปแล้วของเก่า39แล้วก็วันนี้อีก67
แล้วหนู